สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ถล่มต่อเนื่อง กองทัพสหรัฐอเมริกาส่งของใหญ่ถล่มโจมตีฐานที่มั่นและอุโมงค์ใต้ดินของ Houthi ในเยเมน ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และสื่อนอกเผย กองทัพเยเมนที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ เตรียมส่งกำลัง แปดหมื่น นาย เข้ารุกพื้นที่และยึดพื้นที่คืนจากกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนอีกไม่นานนี้ เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพสหรัฐอเมริกาและกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมน รวมถึงกองทัพเยเมนด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ ได้ทำสงครามและกวาดล้างกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ Houthi ไม่ยอมหยุดโจมตีเรือในทะเลแดง ไม่ยอมหยุดโจมตีเรือของกองทัพสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลาง รวมถึงไม่ยอมหยุดโจมตีอิสราเอลครับงานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาหลังจากที่ปล่อยปละละเลยมานาน งานนี้ก็ได้มาจัดหนักจัดเต็มถล่มกลุ่มกบฏ Houthi อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อกวาดล้างกลุ่ม Houthi ให้สิ้นซากไม่ให้มาเหิมเกริมโจมตีประเทศคนอื่นได้อีก ที่ฉากการสู้รบแรกนี้เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพสหรัฐอเมริกานะครับยังคงถล่มกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนอย่างต่อเนื่องครับ ที่กองทัพสหรัฐอเมริกาเผยแพร่คลิปวิดีโอที่เครื่องบินรบเทพของพวกเขาบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับพี่น้องที่กองทัพสหรัฐอเมริกาจะไม่ปล่อยให้ Houthi เหิมเกริมทำลายเรือในทะเลแดงได้อีกต่อไปนะครับ และเป็นการรักษาความปลอดภัยของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลางรวมถึงการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลด้วยนะครับที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกานะครับ งานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาก็ได้ส่งเครื่องบินรบเทพรุ่นต่างๆนะครับทั้ง เอฟ สามสิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า และอีกหลายรุ่นนะครับที่กองทัพสหรัฐอเมริกามีในครอบครอง เพราะว่าสหรัฐอเมริกาผลิตเครื่องบินรบใช้เองนะครับพี่น้องที่งานนี้ก็ได้ส่งอาวุธหนักเหล่านี้ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องนะครับที่คลิปเหตุการณ์นี้กองทัพสหรัฐอเมริกาปลิดชีพสมาชิกกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนรวมถึงทำลายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มกบฏ Houthi ที่พยายามขุดอุโมงค์ไว้ในบริเวณภูเขาแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ครอบครองของ Houthi ในเยเมนจนส่งผลให้อุโมงค์เหล่านี้เสียหายยับเยินที่อุโมงค์เหล่านี้นั้นเต็มไปด้วยฐานที่มั่นก่อการร้ายรวมถึงคลังอาวุธของกลุ่มกบฏ Houthi นะครับที่งานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาก็จะหนักจัดเต็มนะครับเพื่อกวาดล้างกลุ่มกบฏ Houthi ให้สิ้นซากให้ได้ต่อไปจึงนำมาสู่การโจมตีอย่างหนักหน่วงแม่นยำและรุนแรงแบบนี้จากสหรัฐอเมริกาไปในที่สุดนะครับหลังจากที่ปล่อยให้ Houthi เหิมเกริมมานานครับพี่น้องและข่าวรายงานเพิ่มเติมว่ากองทัพสหรัฐอเมริกานั้นสามารถสังหารแกนนำทางทหารของกลุ่มกบฏ Houthi หลายคนแล้วนะครับอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับอย่างนายยาซาลีก็มีข่าวลือว่า ถูกสังหารด้วยมือของกองทัพสหรัฐอเมริกามาแล้วนะครับแต่ก็ยังรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถูกสังหารจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดเผยต่อสื่อมาหลายวันนะครับพี่น้องต้องรอยืนยันอีกทีนะครับหรืออาจจะไปหลบอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ของ Houthi ที่ครอบครองอยู่นะครับเพราะว่ากลัวสหรัฐอเมริกาสังหารก็เป็นได้และข่าวต่อมานะครับเป็นสื่อต่างประเทศที่รายงานไว้นะครับพี่น้องที่ระบุว่าทางกองทัพเยเมนนะครับที่เป็นกองทัพที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาตินะครับเตรียมการส่งทหาร แปดหมื่น นายและยุทโธปกรณ์ครบมือพร้อมกับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและซาอุดิอาระเบียนะครับเข้าเตรียมการที่จะรุกพื้นที่และยึดคืนพื้นที่จากกลุ่มกบฏ Houthi ในทิศทางตะวันตกของประเทศเยเมนนะครับที่มีพื้นที่ของกบฏ Houthi ยึดครองอยู่นะครับโดยเฉพาะบริเวณท่าเรือโฮเดดานะครับพี่น้องที่ Houthi ยึดครองมานานแสนนานแล้วนะครับทำให้ประเทศเยเมนเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะว่ากลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนนั้นรัฐบาลเยเมนควบคุมไม่ได้นะครับที่มีกองกำลังติดอาวุธของตัวเองและชอบทำร้ายเรือที่แล่นผ่านพื้นที่ทะเลแดงนะครับทำให้งานนี้ในเมื่อสหรัฐอเมริกากำลังเปิดฉากโจมตีถล่ม Houthi อย่างหนักหน่วงและสะสมแทบทุกๆวันนะครับจนสามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มกบฏ Houthi ได้หลายคนและทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนทางทิศตะวันตกได้หลายแห่งนะครับงานนี้ทางกองทัพเยเมนก็ได้ออกมาประกาศลั่นแล้วนะครับว่าเตรียมการจะส่งทหารมากถึง แปดหมื่น นายไปยึดพื้นที่คืนจากกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนให้ได้นะครับโดยมีการสนับสนุนจากทางสหรัฐอเมริกาและซาอุดิอาระเบียหนุนหลังอยู่นะครับที่ข่าวได้รายงานไว้ว่าตามการรายงานของศูนย์วิจัยอ่าวเปอร์เซียซึ่งมีฐานอยู่ในซาอุดิอาระเบียและสื่ออาหรับหลายแห่งรวมถึงสภาผู้นำประธานาธิบดีเยเมนซึ่งเป็นรัฐบาลเยเมนที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติหรือ พี แอล ซี นะครับและได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาซาอุดิอาระเบียและประเทศอ่าวอาหรับอื่นๆนะครับกำลังส่งทหารมากกว่า แปดหมื่น คนนะครับหรือ แปดหมื่น นายเตรียมปฏิบัติการครั้งใหญ่เพื่อยึดเมืองท่าโฮเดดาที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนซึ่งตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันตกของประเทศเยเมนกลับคืนมาให้ได้ซึ่งนี่อาจเป็นการรุกครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามกลางเมืองเยเมนที่ยังคงดำเนินการอยู่นะครับโดยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมากลุ่ม พี เอล ซี และพันธมิตรในสภาการเปลี่ยนผ่านภาคใต้และกลุ่มต่อต้านแห่งชาติเยเมนได้ค่อยๆขยายอำนาจการยิงและอิทธิพลยึดครองเมืองโฮเดดาและจะช่วยปิดล้อมกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในเยเมนตะวันตกนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้สามารถปฏิบัติการในอนาคตเพื่อยึดเมืองหลวงซาน่าซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของ Houthi มาตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลับคืนมาได้นะครับ งานนี้ถ้ากองทัพเยเมนรวมถึงกองทัพที่รับการสนับสนุนจากชาติอาหรับที่ไม่สนับสนุน Houthi นะครับ ส่งกำลังมาช่วยรบกับ Houthi มากถึง แปดหมื่น นายต่อไป ทางการสหรัฐนะครับ ระบุว่าได้ให้ความช่วยเหลือกองทัพเยเมนด้วยการบินข่าวกรอง การเฝ้าระวัง การกำหนดเป้าหมาย และการลาดตระเวนนะครับ เหนือดินแดนที่กลุ่ม Houthi ยึดครองในเยเมนตะวันตกแล้ว ขณะที่โดรนและการโจมตีทางอากาศล่าสุดของสหรัฐอเมริกาต่อกลุ่ม Houthi ได้กำหนดเป้าหมายที่แนวหน้า และอาจเรียกได้ว่าเป็นการกำหนดเพื่อสนับสนุนการรุกครั้งต่อไปของกองทัพเยเมนที่จะโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในที่ตะวันตกของเยเมนต่อไปนะครับพี่น้อง ซึ่งคาดว่าอีกไม่นานนี้ก็จะได้เห็นกองทัพเยเมนนะครับที่เป็นกองทัพที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาตินะครับที่ไม่ใช่กลุ่มกบฏ Houthi รวมถึงพันธมิตรของกองทัพเยเมนจะลุกโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนอีกไม่นานนี้นะครับ หลังจากที่สหรัฐอเมริการวมถึงอิสราเอลด้วยนะครับ เปิดฉากโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi มาหลายครั้ง จนส่งผลให้กลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนไม่ค่อยมีโฆษกออกมาพูดแล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะถูกสังหารด้วยน้ำมือของกองทัพสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะครับ และกองทัพสหรัฐอเมริกานั้นก็ได้ทำลายยุทโธปกรณ์และสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มกบฏ Houthi ได้หลายคนด้วยกันนะครับ งานนี้ถ้าเกิดกองทัพเยเมนนะครับที่เป็นกองทัพของรัฐบาลเยเมนเข้ามาบุกโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในโฮเดดาหรือเมืองรอบๆอื่นๆจริงๆ คาดว่าน่าจะทำได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามีสหรัฐอเมริกาคอยสนับสนุน รวมถึงชาติอาหรับอย่างซาอุดิอาระเบียก็คอยสนับสนุนด้วยนะครับพี่น้อง รวมถึงอีกหลายชาติด้วยกันที่ไม่เห็นด้วยและไม่สนับสนุนกลุ่มกบฏ Houthi นอกจากอิหร่านนะครับ ที่งานนี้คาดว่าถ้าบุกจริงๆ น่าจะบุกโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ได้ไม่ยากแน่นอน และคาดว่าน่าจะสามารถยึดคืนพื้นที่ จากกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนตะวันตกได้ไม่ยากแน่นอนนะครับ หากมีการเปิดปฏิบัติการทางทหารกำจัดกลุ่ม Houthi และยึดคืนพื้นที่จากกลุ่มกบฏ Houthi อีกไม่นานนี้นะครับ ต้องรอดูนะครับว่าจะเริ่มกันตอนไหน แต่คาดว่าน่าจะเริ่มอีกไม่นานนี้แน่นอนนะครับ ข่าวมาสักขนาดนี้แล้วก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ